กลับมาค่ะทุกคนนะคะ จากคลิปที่แล้วเราก็ทำการหาสัมประสิทธิ์การแปรผันหรือว่า CV ของวิชาภาษาอังกฤษกับวิชาคณิตศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พบว่า CV ของวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยได้ 0.18 แล้วก็ CV ของวิชาคณิตศาสตร์ได้ 0.27 นั่นเองนะคะ เรายังคงค้างกันไว้อีกหนึ่งวิชานั่นคือวิทยาศาสตร์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นค่ะ ได้เวลามาหาสัมประสิทธิ์การแปรผันของวิชา วิทยาศาสตร์กันเลยแล้วกันนะคะ ด้วยความที่ว่าสูตรของเรานะคะ มันคือ CV เท่ากับ S หารด้วย x bar นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหานะคะว่า S หรือว่าส่วนเบี่ยงเบนของวิชาวิทยาศาสตร์เป็นเท่าไหร่ x bar เป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอให้ดูในตารางตรงนี้กันก่อนเลย นะคะ ในตาราง S ของเราเป็น 5 นะคะ x bar ของเราเป็น 65 เฉพาะวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ S เป็น 5 x bar เป็น 65 เพราะฉะนั้นเราก็ ลองมาแทนค่ากันนะคะ มาแทนค่ากันนะจ๊ะ อ่ะ ได้เวลาแทนค่าค่ะทุกคน S เป็น 5 นะคะ S เป็น 5 ตามด้วย x bar เป็น 65 นะคะ เพราะฉะนั้นได้เวลาตั้งหารค่ะทุกคน 5 หาร 65 ค่ะ ได้ 0.07692307692 เนาะ เพราะฉะนั้นค่าที่เราหารออกมาตรงนี้ นะคะ ผลลัพธ์ออกมาเป็น 0.076923 บาบาบาเนาะ เพราะมันยาวนะคะ เพราะจริงๆแล้วอาจารย์ต้องการแค่คำตอบ 2 ทศนิยม ก็คือขอเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเท่านั้น ไม่ใช่ 2 ทศนิยมสินะคะ ขอคำตอบที่เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ควรตอบเท่าไหร่คะทุกคน ไปวิเคราะห์ตำแหน่งที่ 3 ค่ะ ตำแหน่งที่ 3 เป็นเลข 6 นะคะ ดังนั้นปัดขึ้นให้ตำแหน่งที่ 2 1 ค่าค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ CV ของวิชาวิทยาศาสตร์จะอยู่ที่เท่าไหร่คะ 0.08 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น 0.08 มาจากตรงไหน มาจากตรงนี้ค่ะทุกคน นะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ที่บอกว่าเป็นที่เรียบร้อยคือ เราหา CV ครบทุกรายวิชากันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ค่ะ ดังนั้นได้เวลามาเปรียบเทียบกันค่ะว่า นายสุขใจนี้เรียนวิชาไหนได้ดีกว่ากัน ระหว่าง ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ หรือวิทยาศาสตร์นั่นเอง ฉะนั้นเวลาจะไปเปรียบเทียบก็ไปดูค่าผลลัพธ์ที่เราหาแต่ละรายวิชาของสัมประสิทธิ์การแปรผันกันนะคะ มาดูที่ วิชา ภาษาอังกฤษ เราได้ CV อยู่ที่ 0.18 วิชาคณิตศาสตร์เราได้ CV อยู่ที่ 0.27 และวิชาวิทยาศาสตร์เราได้ CV อยู่ที่ 0.08 ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้น 3 วิชานี้ที่เราพบวิชาไหนมีค่ามากที่สุดคะ ค่าของใคร ค่าของ CV ค่ะทุกคน วิชาไหนคะทุกคนค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ CV อยู่ที่ 0.27 ด้วยกัน รองลงมาค่ะ วิชาอะไรคะ ภาษาอังกฤษค่ะ อยู่ที่ 0.18 ด้วยกัน และวิชาสุดท้ายค่ะ วิทยาศาสตร์อยู่ที่ 0.08 ด้วยกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ได้เวลาเปรียบเทียบค่ะ อาจารย์ก็เลยสรุปว่า ดังนั้นรายวิชาที่เรียนได้ดีกว่า รายวิชาอื่นๆคือวิชาอะไรนะเมื่อกี้ รายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ใส่มาลงไป รายวิชาคณิตศาสตร์เรียนได้ดีกว่ารายวิชาอะไรบ้างคะเมื่อกี้ ภาษาอังกฤษ และรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ เป็นอันว่าเราสรุปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าวิชาไหนเรียนดีที่สุดตอบเลยค่ะ คณิตศาสตร์ดีสุดนะคะ ดีกว่าภาษาอังกฤษและวิทยาศาสตร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าสรุปตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิด ANS ค่ะ ถือว่าการเปรียบเทียบข้อมูลครั้งนี้บรรลุจุดประสงค์เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรลุณที่นี้คือรู้ว่าสุขใจเนี่ยมันเรียนวิชาไหนได้ดีกว่ากัน นั่นคือวิชาคณิตศาสตร์ได้ดีกว่าวิชาภาษาอังกฤษและวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ เป็นอันว่าตัวอย่างที่ 29 ก็จะดำเนินการแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็คือการเปรียบเทียบข้อมูลโดยการใช้สปส หรือว่าสัมประสิทธิ์การแปรผันมาใช้ในการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะเป็นอันว่าในเรื่องของสัมประสิทธิ์ของการแปรผันนั้นสรุปเลยนะคะ ทุกคนว่าสูตรในการหาเนี่ยมีอยู่ว่า CV เท่ากับ S หารด้วย x bar นะคะ S หารด้วย x bar ฉะนั้นเราจะหา CV ได้ต้องรู้ค่าของ S นั่นคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็ค่าของ x bar นั่นคือค่าเฉลี่ยนั่นเองนะคะ ถ้าโจทย์ให้มาอยู่ในรูปของข้อมูลธรรมดา ก็คือไม่ได้ให้ x bar ไม่ได้ให้ s มาเลย เราก็ต้องทำการหา x bar หา s ด้วยตัวเองนะคะ พอหาได้ผลลัพธ์ปุ๊บ ค่อยเอาค่าของ s กับ x bar ที่เราหาไว้นั่นน่ะ มาแทนลงในสูตร CV แล้วคำตอบของ CV ก็จะออกนะคะ จะออกมาได้ผลลัพธ์ดังที่เราทำในตัวอย่างที่ 28 นั่นเองนะคะทุกคน แต่มันจะมีอีกในกรณีคือโจทย์อาจจะให้ x bar มาให้ส่วนเบี่ยงเบนมาแล้ว อันนั้นก็คือไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาหา x bar หาส่วนเบี่ยงเบนนะคะ เสียเวลาแค่ว่าไปดูว่า x bar มันคือค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ s มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็แทนค่าให้ถูกจุดเท่านั้นนะคะ CV ก็จะออกนั่นเองอ่ะต่อไปค่ะอยากจะให้ดูเพิ่มเติมนั่นคือแบบฝึกทักษะที่ 3 นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันที่เราจะได้เจอกันนะคะ ก็จะมีข้อที่อาจารย์อยากรู้ CR CR คืออะไรเอาเดี๋ยวต้องไปย้อนดูในคลิปนะคะ แล้วอาจารย์ก็ให้เป็นตารางเพื่อมาเปรียบเทียบด้วยกันอยู่ 2 ข้อ มีข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 นะคะ เวลาจะเปรียบเทียบต้องดูนะว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้ แล้วถึงจะไปใช้ว่าเราจะใช้สูตรเกี่ยวกับเรื่องอะไร CR หรือ CV มาใช้ในการเปรียบเทียบนะคะ ต้องดูที่โจทย์ด้วยนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน ก็ฝากเอาไปไว้ทำกันด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปโพสต์หน้าเฟซเหมือนกัน แต่ถ้าใครไม่อยากไปดูหน้าเฟซก็capture หน้าจอตรงนี้ได้เลย เพราะอาจารย์ก็จะ stop ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็มีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันสำหรับงานในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของการวัดการกระจายสัมพัทธ์ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการไม่ว่าจะเป็นการหาสัมประสิทธิ์ของพิสัยและสัมประสิทธิ์การแปรผัน ดังนั้นตรงไหนที่ยังติดและยังไม่ค่อยเข้าใจก็ลองไปเปิดวนคลิปดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ เราจะขึ้นเรื่องใหม่ นั่นก็จะเป็นในเรื่องของการวัดตำแหน่งของข้อมูลจะเป็นหน่วยที่ 4 กันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ตรงไหนติดตรงไหนยังไม่เข้าใจเปิดคลิปวนไปแล้วจะเจอจุดที่เรายังสงสัยอยู่นั่นเองนะคะ ฉะนั้นขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า